สวัสดีครับพบกับผมนะครับเบย์บอยนะครับจากช่องแมงกะบี้ฟิล์มนะครับ ทักทาย เอฟ ซี ทุกท่านนะครับวันนี้ก็เป็นวันที่หกนะครับธันวาคมนะครับ วันนี้แมงกะบี้ก็เดินทางกลับจังหวัดกาญจนบุรีเนาะ น้องต้นข้าวนะครับร้องเพลงนะครับที่บูธโตโยต้า นะครับภายในงานของ สะพานข้ามแม่น้ำแคว นะครับผม ครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของงานกันนะครับวันนี้นะครับ ก็ที่หน้าเพจน้องต้นข้าวนะครับ อัปเดตนะครับคิวงานแสดงนะครับวันที่หก เดือนธันวาคม สองทุ่มครึ่งงานสัปดาห์ สะพานข้ามแม่น้ำแควบูธโตโยต้ากาญจนบุรี ภายในบริเวณงานนะครับ ผมก็คิดว่าบูธโตโยต้าเนี่ยนะครับน่าจะอยู่ในงาน สะพานข้ามแม่น้ำแควนั่นแหละ นะครับเพียงแต่ว่า น้องไม่ได้ขึ้น เวที ที่ที่เป็นงานประจำปีนะแต่ว่าขึ้นพรุ่งนี้ นะครับเพียงแต่ว่าวันนี้น้องมีมีร้องเพลงก่อนที่บูธโตโยต้า นะครับพรุ่งนี้น่ะก็คือวันสุดท้าย น้องต้นข้าวร้องเพลงปิดท้ายเลยวันที่เจ็ดธันวาคมนะครับ แล้วก็วันที่แปด นะครับวันที่แปดธันวาคมน้องต้นข้าวนะครับ นำเงินสองร้อยบาทเอ้ยสองล้านสองล้านบาทนะครับไปบริจาคให้กับ ชาวหาดใหญ่นะครับพี่น้องชาวใต้ที่ ประสบน้ำท่วมเนาะนะครับผม น้องต้นข้าวก็ขึ้นเครื่องบินไป แล้วก็วันที่เก้ากลับก็คือวันที่แปดพักหนึ่งหนึ่งหนึ่งคืนแล้วก็วันที่เก้ากลับ นะครับ โอเคแล้วก็คืนนี้ก็จะเป็นคืนแรกที่แมงกะบี้ได้ไลฟ์สด นะครับน้องต้นข้าวร้องเพลงให้ เอฟ ซี ได้รับชมกันหลังจากที่ ผมเองก็พักไป นานพอสมควรนะครับน่าจะ น่าจะเกือบสองอาทิตย์นะครับ อืม โอเคครับมาอ่านคอมเมนต์กันต่อครับ ก็รอชมไลฟ์สดนะดูแลสุขภาพด้วยนะจ๊ะแก้มป่อง เอฟ ซี จากจังหวัดตรัง รอชมไลฟ์สดอยู่ทางบ้านนะครับรักเขาพ่อพ่อแม่ทั้งประเทศช่วยกันโหวตให้ลูกสาวไทยรัฐ ทีวี ที อาร์ แปดสิบ เมื่อคืนประทับใจลูกสาว ร้องเพลงได้เสียงหวานมาก คนดูล้นหลามเลยชื่นใจจังเลยลูกสาว รอชมอย่างมากเลยตอนนี้หนูมาถูกทางแล้วพ่อพ่อแม่แม่ชอบความเป็นธรรมชาติของหนู เพลงเก่าๆก็ ร้องตามแบบต้นฉบับไม่ดัดแปลงทำนองเนื้อร้องทำให้ไปแสดงที่ไหน แม้จะร้องซ้ำๆกันถึง หกเจ็ด เดือนฟังยังไงก็ไม่เบื่อเหมือนเพลง เก่าๆที่เปิดนะครับ ก็หมายถึงเพลงเก่าก็จริงแต่ว่าร้องติดต่อกันหลายเดือนก็รู้สึกฟังไม่เบื่อเพราะว่าเพลงมันมีความหมายแล้วก็เพราะอยู่แล้วนั่นเองนะครับ รอดูนะคะลูกสาวแม่ดูทุกคืนเลยวันไหนงดก็วนดูการแสดงที่ผ่านมาไม่งั้นนอนไม่หลับรักเขาจากจังหวัดตากนะครับ เจ้าแก้มป่องคืนนี้แสดงที่บูธโตโยต้าเมืองกาญก็วิกแตกเหมือนเดิมผู้คนล้นหลาม ถนนทุกสายมุ่งสู่น้องต้นข้าวธิดาลูกทุ่งเสียงหวานจับใจ อ่ารอชมนะเจ้าแก้มบุ๋มรักนะเธอรอชมไลฟ์สดนะจ๊ะ พักผ่อนเยอะๆดูแลสุขภาพด้วยนะจ๊ะเมื่อคืนถ่ายรูปเสร็จกี่โมงเห็นคนเยอะมากเลยใช่แล้ว เมื่อคืนผมดูไลฟ์สดก็ เห็นนะครับคนต่อแถว นะครับถ่ายรูปกับน้องต้นข้าวก็เยอะอยู่นะครับเยอะเลยนะครับ สวัสดีจ้า แม่รอชมทางไลฟ์สดนะจ๊ะจากชุมพร อยากให้น้องร้องเพลงบุษบาเสียงเทียน เสียงหวานหวานคงเพราะน่าดูมาก อืม ปูเสือรอแล้วจ้าเต็มที่เลยลูกสาว เป็นตัวของตัวเองดีที่สุด อ่าโอเค อ่าจ้าเจ้าแก้มป่องรอชมเมื่อคืนสนุกมากๆลูกสาวพลังไม่ตกเลยร้องไปด้วยรับรางวัลไปด้วยสุด สุดลูกสาวแห่งชาติ ติดตามให้กำลังใจลูกสาวช่วยกันโหวตเยอะๆนะครับตอนนี้ อ่าโอเค นะครับเป็นกำลังใจให้ เอฟ ซี จากจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ที่เมื่อวานผมได้สัมภาษณ์น่ะ เอฟ ซี อยู่ทางภาคอีสาน นะครับก็อยากให้น้องต้นข้าวน่ะ ไปร้องเพลงที่อีสานบ้างนะครับแต่ก็เราก็ไม่รู้ว่าวันไหนจะได้ไปเพราะว่า น้องเองนะอยู่ที่จังหวัดกาญใช่ไหมครับ ภาคอีสานมันไกลมากครับ ไอ้ร้องเพลงไม่มีปัญหาหรอกแต่ว่าการเดินทางอ่ะ มันค่อนข้างไกล นะครับค่อนข้างไกลแล้วก็ใช้เวลาเยอะมากนะครับ ขนาดแค่ไปกรุงเทพหรือไปโซน ภาคกลางด้วยกันก็ยังว่าไกลอ่ะอันนี้อยู่คนละเขตกันนะครับ อ่าสวัสดีจ้ารอชมไลฟ์สดที่บ้านจ้าลูกอากาศแปรปรวนเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวดูแลสุขภาพด้วยนะคนเก่ง รอชมทางไลฟ์สดเป็นกำลังใจให้นะนะโอเค อ่าตื่นมาจะโหวตให้ลูกก่อนไปทำภารกิจอ่าโอเคก็คุณแม่ก็น่ารักมากๆเลย นะครับตอนนี้ต้องบอกเลยว่าบรรยากาศที่บ้านมันไม่หนาวนะไม่ต้องถามครับว่าหนาวไหม ไม่หนาวแล้วอากาศเริ่มกลับมาแบบ เกือบเกือบร้อนอ่ะ นะครับก็คือ เย็น แต่ไม่ไม่ได้หนาว กลางวันก็ร้อนเลย นะครับแต่ก่อนเนี่ย จำได้ว่ากลางวันอ่ะก็ยังรู้สึกเย็นยังรู้สึกหนาวอยู่เลย นะครับ อ่าผมเองก็เอาเสื้อกันหนาวไปตัวหนึ่ง นะครับเราก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นบรรยากาศยังไงนะครับทุกคน รอไปลุ้นอีกทีช่วงปีใหม่ก็แล้วกันนะครับหน้าหนาวประเทศไทยมันมีไม่กี่เดือนนะครับ เต็มที่ก็สามเดือนแต่ เดือนพฤศจิกาเนี่ยหนาวแค่ไม่กี่วัน แล้วเดือนธันวาเดือนนี้จะเป็นอย่างไรนะครับทุกคน อ่าโอเค รับทราบจ้าเมื่อคืนที่จันทบุรีเลิกดึกวันนี้หนูต้นข้าวพักผ่อนให้เต็มที่นะคะ งานสะพานข้ามแม่น้ำแควที่หนูเคยมาเปิดหมวกบ้านหนูเอง ใกล้ๆรอชมกำลังใจให้หนูที่อำเภอพุทธมณฑลจังหวัดนครปฐมนะครับ เอฟ ซี ยู นครปฐมนะครับ รอชมทางไลฟ์สดส่งแรงใจและกำลังใจให้กับลูกสาวนะคะ ขอเพลงดวงตาดวงใจนะลูกขอจนกว่าจะได้ฟังเพลงนี้หายไปนานมาก อ๋อ จริงๆเพลงเนี้ย มันเป็นเพลงที่ร้องมาแต่ตั้งแต่แรกๆนะดวงตาดวงใจแล้วมันเกิดกระแสฮิต เพลงนี้กลับมาดังอีกครั้งหนึ่ง นะครับ แล้วก็อย่างว่าแหละเพลงอ่ะถ้าเกิดว่ามันเปิดบ่อยๆเข้า พอฟังไปเรื่อยๆรู้สึกว่าเอ๊ะอยากฟังเพลงใหม่ๆบ้าง ก็เป็นธรรมดาที่ทางทีมงานจะ หาเพลงใหม่อ่ะมามาแทนเพลงนี้แต่ว่าเพลงเนี้ย ก็นานๆจะได้กลับเอากลับมาร้องก็ได้นะครับ เพลงน้องต้นข้าวร้องไว้เยอะมากครับทุกคนร้องเพลงไหนก็ดีเพลงนั้นอ่ะ นะครับ อ่าใช่ไหมครับ อ่าโอเค เสียดายมากๆเมื่อคืนดูไลฟ์ไม่จบตื่นมาอีกทีจบไปแล้ว รักต้นข้าวเพราะหนูคือต้นข้าวไม่ใช่ว่าเหมือนใครเก่งกว่าใคร รักลูกสาวมากมาย เอฟ ซี ช่วยกันโหวตให้ลูกด้วยอ่าโอเคนะทุกคนเนาะ อ่ะก็เดี๋ยวแมงกะบี้ก็จะออกเดินทางแล้ววันนี้ก็ออกสายหน่อย นะครับ ก็ว่าจะออกเช้าก็ออกไม่ได้นะครับ อ่านะครับก็ ลดสัมภาระลงนะครับแต่ว่ากระเป๋าก็ยังสองใบเหมือนเดิมแต่ว่าลดของลงของอะไรที่ ไม่ค่อยได้ใช้นะครับก็เอาออกไว้เก็บไว้ที่บ้านเสื้อผ้าก็เอาไปไม่กี่ชุด นะครับ หลักๆก็มีเสื้อช่องสองตัวเสื้อน้องต้นข้าว นะครับ สองสามตัวแค่นั้นเองครับที่ใส่ประจำนะแล้วก็ใส่เสื้อผ้าแบบ ชุด ชุดนอนชุดเที่ยว นะครับก็มีอยู่ประมาณเท่านั้น นะครับก็ไม่ได้เยอะอะไรนะครับ อ่า อ่าหน้าหน้าหนาวหน้าหนาวที่กาญจน์ผมก็ไม่รู้ว่าจะหนาวมากหนาวน้อยเนาะแต่ว่าทางภาคอีสานน่ะหนาว แต่ทางกาญจน์เราก็เพิ่งจะมาอยู่เป็นครั้งแรกนะครับก็ยังไม่รู้บรรยากาศนะครับ ก็โอเคครับทุกคน ก็แมงกะบี้ก็จะออกเดินทางแล้วครับคลิปนี้ไม่มีสัมภาษณ์ เอฟ ซี เพราะว่าต้องรีบเดินทางเพราะว่าสายแล้วนะครับ กว่าจะไปถึงที่กาญจน์ก็นู่นละเย็นพอดีก็พอดีแหละ ไปถึงก็ เปิดโรงแรมบัวจันทร์เสร็จอาบนงอาบน้ำไปไล่หน้างานยาวเลยเพราะว่า มันไม่มีเวลาแล้วนะครับ โอเคทุกคนครับก็เป็นกำลังใจให้แมงกะบี้ด้วยนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ